ใครที่เคยเป็นแบบนี้นะคะ ต้องรู้ไว้ว่าตากระตุกแบบไหนเนี่ยที่อันตรายต้องระวังและต้องรีบไปพบแพทย์ หมอให้ดูแบบนี้นะคะ ลักษณะตากระตุกแบบนี้นะคะ อันเนี้ยไม่อันตราย มันจะกระตุกแค่รอบดวงตา สามารถหลับตากระพริบตาได้ปกติ แต่สังเกตดูคนนี้นะคะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ ดูแตกต่างจากคนเมื่อกี้ไหม ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยให้ดูตรงนี้นะคะ คนนี้จะมีปากกระตุกด้วย เห็นไหมคะ มุมปากเขาเนี่ยจะกระตุกช้าๆนะคะ ตอนหมอตรวจเนี่ยคนไข้เขาไม่รู้นะคะ เขารู้แค่ว่าตาเขากระตุก แต่เขาไม่รู้ตัวค่ะว่ามุมปากเขากระตุกด้วย หมอเลยต้องให้เขาส่องกระจกดู เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตากระตุกเนี่ยไปส่องกระจกดูก่อนเลยค่ะ ว่ามุมปากเนี่ยกระตุกด้วยไหม ถ้ามุมปากกระตุกด้วยเนี่ยจะไม่ใช่ตากระตุกทั่วไปละ มันจะเกิดความผิดปกติที่เส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 ต้องรีบไปพบแพทย์ ส่วนถ้าไม่มีเนี่ยก็มักจะเป็นจากตากระตุกธรรมดา พวกเนี้ยเกิดได้หลายสาเหตุ ก็ลองไปหลีกเลี่ยงสาเหตุเหล่านี้ดูค่ะ มันมักจะหายเอง